ทุกคนคะวันนี้เราจะมาแบ่งปันเทคนิคการปอกมันฝรั่งแบบง่ายๆค่ะ สวัสดีค่ะภู พิค เมืองหละปูนค่ะ วันนี้เราจะมาแบ่งปันเทคนิคง่ายๆในการปอกมันฝรั่งนะคะ เราจะต้มมันฝรั่งทั้งหัวแบบนี้เลยนะคะ ในขั้นตอนแรกเราก็ล้างทำความสะอาดก่อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปต้มค่ะ เทคนิคของเราก็คือใช้มีดมาบั้งแบบนี้นะคะ บั้งให้รอบๆเลยค่ะ ไม่ให้ลึกมากแค่เปลือกของมันฝรั่งเท่านั้นเองนะคะ เราจะต้มกี่หัวแล้วก็บั้งให้หมดเลยนะคะ หลังจากที่บั้งเสร็จนะคะ แล้วก็นำไปต้มได้เลยค่ะ เทคนิคในการต้มก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ต้มจนสุกค่ะ หลังจากที่เราต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมาน็อกน้ำเย็นค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปอกได้อย่างง่ายดายแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ปอกออกมาอย่างง่ายๆค่ะ ทีแรกเรากะว่าจะใช้ส้อมมาช่วยปอกนะคะ แต่ตอนนี้ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วล่ะค่ะ ใช้มือเปล่าๆนี่แหละค่ะ เห็นไหมคะว่าปอกออกได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ เป็นเทคนิคง่ายๆค่ะที่เรานำมาแบ่งปันนะคะ โดยการที่ใช้มีดมาบั้งก่อนนำไปต้มนะคะ หลังจากต้มเราก็มาน็อกน้ำเย็นก็แค่นั้นเองค่ะ ลองทำกันดูนะคะทุกคน ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรา ไว้พบกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องภูพิกละอาลำพูนนะเจ้า